เห็นแต่คนอื่นว่าซั่นซะเนาะที่ หยังก็เขาเว้าว่าคันได้ ปู่ย่าดีนี่ บุญฮีมีเนาะเอออันนี้แต่มันบ่มีแล้ว
โอ้ <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วอันเจ้าเฮ็ดนานํเพิ่นบ่
โดย
เออและอันเงินค้ำกะแบบ เจ้าก็บ่มีเนาะ
โดย
ถ้าว่าเฮ็ดนาพุ่นถ้าว่าโอ้ได้ข้าวหลายอยู่เนาะถ้าว่าไปปินไปปัวก็เฮาบ่มีก็เฮาเฮ็ดนาเด้เฮาก็ทยอยขายข้าวอันแหละ
บ่
ไปปินไปปัว
เพิ่น
ของเพิ่นเนาะ
มีแต่เพิ่นขายเท่าเพิ่น แบบเงินใช้กับเฮายังมาเอาทางพี่ไปใช้คือ
เออ เออเอ้าเจ้าบ่ได้
อืม
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน กะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาชาวแม่ห้างน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะบ่เคยเข้ามาจักเทื่อก็ถือว่าเป็นครั้งแรกถือว่าครั้งทำอิฐเนาะ ก็ได้ยินข่าวๆว่า ทางน้องเพิ่นนี่มาอยู่เฮือนนำแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเลิกลากันไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังไดก็เข้าไปทักทายหรือว่าโอ้ลมกับทางน้องเพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อยเนาะเพราะว่าสาวบัวก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของน้องเพิ่นเนาะ อ่ะตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ นั่งรอท่าสาวบัวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวจังไดเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกัน กับน้องเพิ่นคุยกับน้องเพิ่นจักเล็กจักหน่อยจังกลับเนาะสาวบัวกะ
สบายดีเด้อเนาะ
โดย
สวัสดี
สบายดี
คือว่าจังไดเนาะเนาะ
ชื่อน้องพันธุ์
น้องพันธุ์
โดย
โอ้น้องพันธุ์
อืม
อายุจักปีจังล่ะ
20 ปี
อายุ20 ปีถ้าเป็นภาษาไทยก็ 20 ปีเนาะ
20 ปี แม่น
อืม
<laughs>
เป็นจังไดคือเห็นอันหลายๆช่องเขามาถ่ายทำให้เพิ่นเนาะเขาก็
แม่น
คือว่าโสดบ่
โดย โสด
อืม เป็นแบบโสดผู้สาวโสดๆนี้
โสดไม่ห่าง
แม่ห้างแม่ห้างน้อยไอ้นี่เนาะ
<laughs> เออมีเอ้ยเนาะมีห้างน้อย
โดย
<laughs>
อืมเป็นได้ล่ะสาเหตุที่เลิกลากับผัว
ก็แบบ มันเข้ากันบ่ได้
เออ
อืม
โดย
แบบเข้ากันบ่ได้แล้วก็เลิกลากัน
โดย
เอออยู่กันมาจักปีเลยเนาะ
อืม
9 เดือน
เก้าเรือน
อยู่
โดย
โอ้
ก็คือเจ้านี่ได้ ผูกแขนหรือว่าแต่งงานแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็ไปนำกันบ่ได้เนาะก็เลยเลิกลากันอยู่นำกัน
อืม
โดย
9 เดือนหนึ่งบ่น้องล่ะ
โดย
โอ้ฮอดปีก็บ่ฮอดเนาะ
โดย
ก็คืออันข่าวๆนี่ก็คือหากะแต่งงานแน่เนอนเจ้าเนาะ
อืม
โดย
แต่งงานจักเดือนแล้วเนาะ
เออ
ยังบ่ฮอดเดือน
โอ้แต่งงานบ่ฮอดเดือนเลิกลากันเลย
อืม
โดย
สาเหตุเป็นจั่งใดแบบว่า
เป็นแบบว่า
ความเป็นไปเป็นมาเนาะ
เราเจ็บเป็นแล้วก็แบบมันยุ่งยากแบบขอมาอยู่พี้เพิ่นบ่ให้มา
เออ
เออ
โดยมาປິ່นปัวอยู่พี้เพิ่นบ่ให้มาแล้วก็เลยแบบอันนั้นเลยเพิ่น
แบบ เจ้านี่ไปอยู่บ้านเพิ่นบ่
โดย
เออถ้าแบบยามเฮาเจ็บยามเฮาเป็นนี่ ปู่ย่าทั้งนั้นเด้ค่ะเพิ่นบ่เบิ่งบ่แยงบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็เบิ่งแต่แบบเผื่อเพิ่นสิพาไปก็มันนานเนาะ
บ่ยังไงเพิ่นว่าสิพาเราไปผัดเฮาก็เป็นหนักเลยเนาะเฮาก็เนาะ
เอ
โดย
เออ
อบัดผัวเจ้าหั่นเด้ค่ะ
เอาก็เพิ่นก็แบบเพิ่นอยากฟังแม่เพิ่นแหน่
เอ
อืม
โดย
อผัวเจ้าอายุจักปีแหละ
ส่ำกัน
ส่ำกัน
โดย
อืมบ่เว้าง่ายๆคันพังเขาก็เรื่องพังพ่อแม่ก็เรื่องแนวพังก็เป็นตาพังเนาะ
โดย
บ่แม่นสิพังมั่วซั่วอยู่ผู้มันเป็นมันเจ็บมันเป็นผู้เป็นลูกเป็นเมียก็เฮาก็เอากันแล้วก็เนาะ
อันตรายเนาะ
ก็ให้เบิ่งกันแหน่บ่แม่นว่าสิฟังความแต่แม่ผู้เดียวก็บ่ติไผเนาะ
ก็ แม่นพ่อแม่ทางนั้นก็พังแหน่ก็พังความเฮาแหน่
อืม
ยามที่เฮาเจ็บยามที่เฮาเป็นก็พาเฮาไป หาหมออีหยังแหน่เนาะ
แล้วบัดนี้หาเจ้าอยู่นำเพื่อนเพิ่นหาจักเดือนน้องวะ
ก็9 เดือนเพราะว่าข้อแล้วเพิ่นก็เอาเมือเลยเดะ
โอ
เออ
โอ้ขอแล้วเพิ่นเอาเมือเลย
โดยแบบเพิ่นเอา
ก็คือเจ้านี่ บ่ได้ไปแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
บ่เพิ่นแบบเพิ่นขอเมือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ยามเฮ็ดนา
เออ
โอ้เจ้าก็เฮ็ดนานำเพิ่นพุ่นเด้เนาะ
โดย
โอ้ได้หลายว่าข้าวปีกินนี่เนาะ
ก็หลายแต่
เพิ่นก็ได้แบ่งปันให้บ่
เออ
บ่
บ่เลยเนาะ
โดย
ก็อยู่กินอยู่พุ่นนั่นแหละเนาะแม่นบ่
โดยมีแต่แบบกินซื่อๆ
เออหากุ้มบ่นาเพิ่น
ก็คันสิกุ้มก็กุ้มคันเพิ่นบ่ขายเบิดก็กุ้ม
เออได้ข้าวจักร้อยนะ
เออแม่นเด้เนาะ
โดย
จักร้อยนะ
300ปลาย
โอ้ก็ถือว่าหลายได้ซะบัว300พู้น
โอ้
เนาะก็ถือว่าหลายพอสมควร
กลัวฮอดนาเฮาเนาะ
แม่น แล้วบัดนี้ก็เลยสาเหตุที่ว่าเราเจ็บเราเป็นเราเป็นหยังเป็นนั่นเป็นนี่แล้วเพิ่นบ่อยาก
พอจังแล้ว
เอาใจใส่ปานใดคือเป็นลูกเป็นผัวแม่นบ่
โดย
ก็เลยแบบว่าโอ๊ะ
เออ
เฮาเนาะเราเป็นลูกเป็นเมียเราเมื่ออยู่นำเพิ่นก็เฮาก็อยากให้ลูกเอาลูกผัวก็เอาใจแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
เวลาเราเป็นเราเจ็บเราเป็นบางเทื่อเรา โอ้มันก็
คล้ายๆเฮาก็อยาก อ่าอยากให้เพิ่นนั้น
อิหยังซะบัว
ถ้ายามเฮาเจ็บยามเฮาเป็นนี่อยากให้เพิ่นนี่พาเฮาไปหาหืดหาหมอแหน่เนาะ
โดย
อืมอันนี้เพิ่นบ่พาไปเลย
เพิ่นก็พาไปแต่แบบเผื่อเพิ่นสิไปกับพี่เพิ่นทางนี้โทรไปแล้วก็เพิ่นจั่งพาไป
โอ้เจ้าก็ต้องโทรหาแม่ก่อนแบบแม่เอ้ยเราเป็นแบบนี้คือจั่งเจ้าบัดเพิ่นบ่พาไปเลยโทรบอกแม่แม่นบ่
อา
โดย
โทรบอกแม่ว่าเราเป็นไข้
หรือว่า หรือว่าเจ้าบ่บอกบ่บอกผัวแบบว่าเฮ้ยพาข้อยไปแหน่
บอกกับเพิ่นแบบ บางทีเราบอกแต่แบบเพิ่นก็แบบบ่ใส่ใจ
อืม
บอกแล้วก็แบบเพิ่นลืมไป
คล้ายๆคือว่าเรานี่สิบ่เป็นหยังแรงหั้นนะเนาะเพิ่น
อ้าว
โดยบางทีก็แบบ
จะว่าซั่นนะ
อืม
เพิ่นปรึกษาเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ว่าบ่ได้ปรึกษา
เออเพิ่นก็เว้าแนวนั้นเนาะ
โดย
อือๆ
โยเราก็อยู่ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเพิ่นก็เป็นปีเนาะสิเข้าปีแล้วเก้าเดือนนี่เนาะบัดนี้ก็เลยเจ้ามาอยู่นำเพิ่นน่ะ9 เดือนแล้วก็เลยมาตัดสินใจมาพากันมาแต่งงาน
โดยฮอดแบบกำหนดแล้วก็แต่งบัดนี้แล้วก็พอแต่งแล้วแล้วก็เพิ่นว่า
เออ เออ
ไปเข้าเลือดทีแรกไปเข้าเลือดแล้วเพิ่นว่า บ่มีเงินคันได้ไปคันไปປິ່นปัว
เออ
และบ่ได้แต่ง
เออ
คันแต่งบ่ได้ไปປິ່ນປົວเพิ่นว่า
เอา
เออ
ไผเป็นหยังอะน่ะ
เรานี่แหละเป็น
จะเป็นหยัง
เราขาดเลือด
เออ
เออ
โดย
เจ้าก็ขาดเลือดโอ้เป็นไตตนแท้เนาะสะบัวเนาะ
โดย
อ่าๆๆขาดเลือด
วันนี้เพิ่นว่าคันเจ้าไปปิ่นไปปัวเจ้าน่ะบ่แต่งเจ้า
โดย
วันนี้คันบ่เจ้าก็เลยตัดสินใจแต่งก็เลยบ่ปัวเจ้าของ
เพิ่นน่ะเว้าว่า เพิ่นบ่มีเงินและทางนี้หั้นก็เลยປິ່ນປົวเอาทางนั้นบ่อยากປິ່ນປົวก็อย่าเพราะว่าทางนี้ก็เป็นลูกเพิ่นว่า
เออ เออเพิ่นก็เลยเป็นปัวเอาซะบัดนี้ก็เลยให้
อ่า
โดย
แต่งให้เป็นที่เป็นคองให้มัน
โดยให้แม่
วิดว่างเนาะให้เป็น
โดย
ลูกเต้า ผูกแขนให้ลูกให้เต้าเนาะว่าซั่นซะเนาะ
อืมๆ
บัดผูกแขนมาเพิ่นบ่เป็นตาว่าซั่นซะเนาะเออ
โดย
ก็คือเจ้าเลิกลากันนี้ได้จักเดือนได้จัก ฮอดเดือนบ่
ฮอด
อ๋อ
เดือน
อืม
ก็ได้แบบ จังใด แบบมีแบบเจ้าเสียให้เพิ่นบ่
โดย
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ทนนิสัยเพิ่นบ่ได้เนาะ
โดยแบบขอมาแบบมาປິ່ນປົวเพิ่นบ่ให้มาเพิ่นว่า
เราก็เลยมา
คันมาแล้วให้เสียคืนหมด
เออแบบคือเลิกกันไปเลย
โดย โดย
เว้าคล้ายๆคือบังคับเอานี่นะสาวบัวคันสมมุติว่าคันที่เจ้าสิมาปิ่นปัวนี่คือสิมาปิ่นปัวทางบ้านเจ้านี่ก็
อ่าๆ อืม
บ่ได้บ่ให้มาสินะเออบ่ให้มาให้น้องเพิ่นให้อยู่ในหั้นตลอดนะ
เออ บ่ถ้าสมมุติคนฮักกันเนาะถ้าว่า
อืม
เออเพิ่นแบบว่าเราอยากมาปิ่นปัวทางนี้ก็
ได้สิเป็นหยังเนาะ
แม่นแล้วเราก็
เพราะว่า
สิไปๆมาๆอยู่เด้
แม่นอีกอย่างเรือนชานมันเฮาก็บ่ได้ไกลกันแม่นบ่
แม่น
โดย
บัวเจ้าบ้านใดก่อนน้องล่ะ
มันก็แค่
ฮะอยู่บ้านกุดแขก็บ่ได้ไกล บ่ได้ไกลบ่ได้ไกลเพราะไก่บินตกเนาะกันอยู่
<laughs>
ฝั่งไทยบ่ประเทศ
เออ
นอกบ่ก็ยังไทยเนาะอันนี้อยู่บ้านกันเองก็ใจดำโพดก็เฮาทางนอกเพิ่นก็คือเป็นเพิ่นเป็นโรคขาดเลือดเนาะเพิ่น
โดย
อ่า
เนาะก็เข้าใจทางเพิ่นแน่
โดย
เฮาก็ต้องการอีกอย่างก็ต้องการ กำลังใจเนาะที่สุดคือคนฮักหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
เออเพราะเฮาก็อยากอันให้เพิ่นเบิ่งแยงตอนยังมีลมหายใจ แต่เพิ่นว่ามาเฮ็ดอันนี้ใส่ก็เลยตัดสินใจหนีออกมาเลย
โดย
บอกกับแม่ว่าบ่เอาแล้ว
โดยแบบเขาเว้าใส่ร้ายแล้วก็ บัดนี้หาทางนั้นโทรมา
อืม
ว่าทางอันว่าเฮาบ่อยากอยู่แล้ว มันก็อยู่บ่ได้แหล้วเนาะเว้าใส่คุมื้อคุเว็นเว้าหมดเงินหมดคำ
อืม เออเว้าว่าปิ่นปัวเฮานี่เนาะบ่เบิดเงินเบิด
เออ
โดย
คำนั่นเนาะ
โดย
ว่าซั่นซะเนาะ
เออ
โดยคันสิมาลิ้นทางนี้ก็เพิ่นว่าบ่ให้มา
เออ เอา
เอ้า
มาก็บ่ได้
คันมีคนเจ็บเป็นคนตายในเรือนจั่งให้มา
เอา
ว้า
เป็นหยังว่าเฮือนพ่อเฮือนแม่ก็บ่ให้มาสั่งว่าแท้
เพราะเป็นคนทางพุ่นแล้วเพิ่นว่า
เอ้ยเป็นคน
เพิ่นทางนั้นบ่
แม่นอยู่เป็นคนทางพุ่นก็ว่าเพราะว่ามันใกล้เฮามาแล้วก็ขับมาเฮาเมื่อก็ได้เนาะสาวทองเนาะ
แม่น แม่น
โดย
ได้บางเทื่อเฮาก็ไปอยู่พุ่นถามว่าเฮาคิดฮอดบ่เฮือนชานเฮาคิดฮอด เพราะว่าเราเคยอยู่เคยเซาเนาะเราคิดฮอดพ่อแม่คิดฮอดอ้าย
โดย
แม่น
น้องเรามาดินลำเทื่อสองเทื่อนี่ก็สิเป็นหยังแต่ทางเพิ่นนี่บ่ให้มาเลย
บ่ เพิ่นว่าเป็นคนทางนั้น
อืม
แล้วทางนั้นบ่อนุญาตก็มาบ่ได้
เว้าง่ายๆค่ะบัดนี้คือตอนเพิ่นขอนะตอนเพิ่นขอนะเพิ่นยื่นค่าดองเจ้าหมดเลยบ่
อ้าว
บ่
หายื่นบ่ว่าเจ้าก็บ่มีสิทธิ์ได้ปกติหาเจ้าต้องยื่นหมดหรือว่าเจ้าผูกคอต่อแขนได้เราจังเมืออยู่เรือนเขาได้เพราะว่าเจ้าเอาข่อยเมือเป็นคนพุ่นเอ้ยเจ้าก็ทันได้แต่งทันได้คอแบบคอหั้นนะทันได้ยื่นค่าดองบ่มันก็บ่มีสิทธิ์ได้แบบนั้น
แม่น แม่นแม่น
อันนี้สำเฮาไปกักขังไว้เนาะแบบใส่เป็นโทษใส่ว่าเป็นขี้ข้าพุ่นแล้วแบบว่า
แม่น
เออข่อยแต่งเจ้ามือเฮือนมือซ่านแล้วก็บ่ให้อันเจ้าไปไสให้เจ้าอยู่เฮือนเฮือนซ่านเจ้าก็บ่ให้เมือเนาะแม่นบ่เลยมันก็บ่มีสิทธิ์มันก็เป็นไปบ่ได้หมด
ลำบากแล้วแบบนี้ แม่นแม่น
อืม เลยเจ้าก็เลยอยู่บ่ได้บัดนี้
โดย
ก็เลยตัดสินใจถอยออกมา
เออ
โดย
แต่เจ้าเสียให้เพิ่นเท่าใดเจ้าเสียให้เพิ่นนะ
และ
14 ล้าน
14 ล้าน
เออ 14ล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็เสียให้ผู้บ่าว
ก็คือผัวเจ้าก็บ่ได้มานำแบบเพิ่นบ่ได้แบบนั้นบ่
บ่ตอนเราไปเข้าเลือดใหม่แล้วหมอเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก
เออ
แต่ทางนี้ไปขอมาพี้ก็
เออ
ให้มานำก็ยังบ่มา จน
อืม
เออ
เราเมือเองพู้น เจ็บเป็นอะไรก็บ่ได้มาเบิ่ง
เออ
ใจดำเนาะ
โดย
ว่าง่ายๆคนเราที่สิฝากชีวิตไว้นำกันเนาะเราก็ต้องการแบบเบิ่งแยงซึ่งกันและกันเนาะเราก็จะมีกำลังใจเออ
แม่น เข้าใจแน่ มาพี่ก็เฮาก็บ่ได้มานำมา
ลิ้นหัว
แม่น
เรามาเรื่องความเจ็บเป็นเออลิ้นหัวก็แม่นอยู่นี่นะว่าเพิ่นว่า
บ่แม่น แบบ <laughs> แบบเฮาบ่ได้มาแบบว่ามีผู้บ่าว
อืม
หรือว่าแอบซ่อนไว้เนาะอันนี้เฮามาแบบ
<laughs> อืม
<laughs> มาเฮือนพ่อแม่เฮาเนาะ
เออ
โดย
ในเมื่อทางนั้นเพิ่นบ่อั่นพาเฮาไปรักษาก็มาพี่ก็มีแม่เฮาพาไป ก็น่าจะมาเนาะ
เพิ่นก็สร้างว่าแต่เพิ่นก็คือสิบ่ฮักบ่แพงเราแท้เนาะ
เออ
ย่าก็จึงเป็นแนวนั้น
เชิญว่าสิไกลกว่านี้เนาะ
อืม
บ่ เพิ่นแบบมีเพิ่นเว้ามีแต่คาเวียก
เออ ค่าเวียก
เออเวียกหยังเวียกเพิ่น
แล้วคือเพิ่นเฮ็ดหยังเฮือนธุรกิจหยังเฮือนเพิ่นจะเอ้า
บ่รู้ บ่มี
หา
อื
ธุรกิจวิชาธุรกิจนั่งลิ้นนั่นแหละเนาะ
ม <laughs>
เฮ็ดได้ซะก็เว้าขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเว้าผิดพลาดกันใดก็บ่คืนว่าเนาะคนเฮาเนาะ
แม่น ยามเจ็บยามเป็นเนาะ
เป็น แม่นเป็นปู่เป็นย่าก็เบิ่งแยงกันก็คือลูกของลูกไผมาพี่ก็ให้เข้ามาแหน่คนเฮาก็สิไปกักขังโพดมันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
แม่น
ถูกไผๆก็บ่ดีเด้อเฮ้ย
แม่นยังใหม่ๆนี่ก็ถือว่า
อืม
เฮาก็บ่เคยไปอยู่พุ่นแน่ก็เฮาก็คิดฮอดเฮือนหรือว่าคิดฮอดพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ปล่อยให้มาแน่เนาะ
แม่น แม่น <laughs>
เพิ่นบางทีก็ให้มา
อี
มาก็แบบผัวก็บังคับ
บังคับหยังเด้บัด
บังคับมันเราแบบเราอยากมาแล้วก็แบบว่าบ่เต็มใจ
เออ
ขี่รถก็เร่งจนสิจำ
ว่าง่ายๆก็เออคันมึงสิเมือก็เมือกูสิพามึงเมือก็เล็งใส่จังนั้นเนาะอยากเมือลายอยากเมือลายไปซี่นะ
โดย
จะตายแบบนี้นี่ซะบัว
บั
เออคันมึงสิเมือก็เมือได้สิพาเมือ
ดเมือแล้วแล้วก็เมือแต่ทางนี้แล้วก็ เว้าใส่บัดนี้ว่าเมือแต่
อืม
เออ
เรือนยังบ่ย้านนมบ่จั่งซั้นจั่งซี้
เออแม่นข่อยยังบ่ย้านนุ่มสิดอกเด้อ
อืม โยบ่ติเลยเนาะไผก็คิดฮอดพ่อแม่ไผลาวเฮ้ย
เนาะ แม่น ใหม่ๆเนาะยังใหม่ๆผู้แหละเจ้าได้ลูก สองลูกสามผู้แหละ จังสิลืมเคย
มันบ่แม่นเฮาจะเอาลูกสองลูกสามเนาะนะ
หรือว่าเฮาก็
เนาะ
บ่แม่นจ้ะสมมุติไปเนาะแบบว่าเฮาก็ยังใหม่ๆเฮาก็คิดฮอดทั้งพี่แน่เนาะ
<chuckles> โดย
เพราะว่าเฮาบ่เคยไปอยู่พุ่นเด้บางทีก็เงียบๆเงาๆก็อยากมาดินทั้งพี่ยังดีเด้เจ้าไก่นี่
อืม
<chuckles>
ถ้าว่าเจ้าไกลกว่านี้นี่โอ้ยเนาะ
ก็เลยสาเหตุก็คือแบบว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็
บ่อยากจะเว้าเนาะสาวทอง
แบบว่าเรื่องแบบนี้ก็บ่คิดว่าสิถือกับตัวเองก็ถือจนได้เนาะ
โดย
เออเห็นแต่คนอื่นว่าจังซั่นเนาะที่ หยังก็เขาเว้าว่าคันได้ ปู่ย่าดีนี่ บุญฮีมีเนาะเอออันนี้น่ะมันบ่มีแล้วแบบนี้
โอ้ <laughs>
ขอโทษเนาะพี่น้องเนาะ เออแต่อีตนเพิ่นเนาะ
เพราะว่าปีที่แล้วอันเจ้าเฮ็ดนานํเพิ่นบ่
โดย
เออและ
อืม
อันเงินค้ำก็แบบ เจ้าก็บ่มีเนาะ
โดย
ถ้าว่าเฮ็ดนาพุ่นถ้าว่าโอ้ได้ข้าวหลายอยู่เนาะถ้าว่าไปปินไปปัวก็เฮาบ่มีก็เฮาเฮ็ดนาเด้เฮาก็ทยอยขายข้าวอันแหละ
อืม
บ่
ไปปินไปปัว
เพิ่น
ของเพิ่นเนาะ
มีแต่เพิ่นขายเท่าเพิ่น แบบเงินใช้ก็เรายังมาเอาทางพี่ไปใช้คือ
เออ เออเอ้าเจ้าบ่ได้เอาผัวเจ้าไปเฮ็ดเวียกงานหยังจ้ะ
อืม
บ่ได้เฮ็ด
เออ
คันว่าบ่เงินเขาบ่มีใช้ก็เว้าขอแม่นี่อั่นขอนำแม่นี่ก็บ่กล้าขอว่ะ
บ่เฮาเฮ็
อืม
ดนานำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาเฮาไปอยู่พุ่นแหละเฮาก็บ่ได้ไปหาเงินอยู่ทางไหนเด้ถ้าว่ายามไป เฮาบ่สบายก็ บ่มีเงินก็ ทยอยอัน ตักข้าวได้ไปขายพอได้มาปิ่นปัวเจ้าของนี่ถ้าเฮาบ่เซาเนาะสาทองสิเฮ็ดนาได้บ่ซะโลกต่อไป
อืม อยู่
ก็
คล้ายๆคือว่าใต้กระถิ่มนะเพิ่นก็ว่า
โดย
เออ
แบบเพิ่นบ่ได้อนุญาต
ข้าวก็บ่แม่นว่าสิได้น้อยเด้
ก็คิดซะว่าเพิ่นบ่ได้อนุญาตให้มาบ่ได้อนุญาตในการປິ່นปัวคันเจ้าบ่เป็นแรงอหลีอหลอเจ้าก็ข้อยก็พาเจ้าไปคันเจ้าเจ็บเป็นจนสิตายอหลีข้อยจั่งพาเจ้าไปแบบนี้หั้นน่ะเนาะ
อืม อื
โดยแบบ
ม
ตอนนั้นก็เจ็บเป็นแรงกับทางนี้
อืม อืม
แบบเราโทรมาทางนี้แล้วเราให้เบิ่ง
อืม
ว่าเราน่ะเป็นเลือดดังมันออกเลยเลือดดังออก
อืมเลือดดังออกโอ้
โดยแหละมันเฮ็ดขาดเลือดแล้วก็โทรมาทางนี้แบบมันย่อยเลยก็ให้ทางนี้เบิ่งแล้วทางนี้ก็
เออ
โทรไปใส่จั่งพาไป
เออ
อืม
แบบเจ้าขาดเลือดนี่น่ะแบบเจ้าแต่ละเดือนเจ้าไปใส่บ่หรือว่าเจ้าจั่งใด
คันเป็นหยัง บ่แล้วแต่แบบคันเลือดดำมันออกแรงเดะแบบคือออกถอกคือถอกน้ำนี่แหละ
เออ
เออ
แล้วได้ไปเข้า
เออ
แต่แบบนี้ก็ปกติเพราะว่าเรามาพี่เราก็ได้กินนั่นกินนี่แบบหมอเพิ่นให้บำรุงเดะ
เอออยู่พุ่นน่ะเราบ่ได้หาเงินหาคำเนาะอยู่นำปู่นำย่าเพิ่น
เออ
โดย
บ่ก็บ่ใส่ใจจำพ่อจำแม่เราเนาะ
โดย
เออ
เฮามาพี่พ่อแม่เราเบิ่งแยงบ่จักอันอยู่อันกินเรากินครบอาหารหมู่มันก็ สุขภาพเข้มแข็งแรงมันก็บ่เป็นแบบนั้นเด้แต่บัวอันนี้ไปผัดเจ้ากินอยู่ก็
อืม
ถามว่าก็ได้กินอยู่เนาะมันก็บ่คือทางเฮาเนาะเออเฮาสิกินหยังเฮาบัด
โดย
แม่น
เกรงใจหรือว่าบ่กล้าเนาะ
อีกอย่างเราก็
โดย
บ่มีแหละเนาะ
แม่นไปทางพู้น
เราสิไปขอนำเพิ่นก็
บ่ได้เฮาเป็นไผ
แม่น
เออ
บัดเพราะว่าเราก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยแน่เนาะก็บ่มีเงินเก็บ
โดย
แม่น
มีแต่ตื่นเช้ามาเฮ็ดแต่ไร่แต่นา
โดย
แม่คือเจ้านี่
โดย
อ่า
ไปใส่เลือดนี่ธงเท่านั้นล่ะ
ธงละล้าน
เออธงละเลือดกรุ๊ปหยังเจ้าน่ะ
ถุงละล้าน
กรุ๊ปเอ
กรุ๊ป A ก็ใครอยู่เนาะเลือดหลายอยู่กรุ๊ป
อืม
A นี่
ถ้าว่าเจ้านี่ไปใช้แต่ละเทื่อเบิดจักถุง
สอง
สองถุงก็คือ
โดย
ธง 2 ล้านเออ
2 ล้าน
สี่เทื่อแล้วไปใส่
สี่เทื่อไปใส่
เออโดย
โอ้
กะสี่ธง
สี่ถุง อืม
เวลาเจ้าหลับหน้าแบบเจ้าก้มแบบซี้เลือดเจ้าบ่ออกบ่
ก็แบบหมอเพิ่นบ่ให้ตากแดดหลายเดะแบบหัวมันร้อนเกินแล้ว
เออ
ประเภทพวกนี้นะคล้ายๆแบบว่าคันตากแดดหลายนี่มันสิออกร้อนหัวแล้วเลือดดังมันสิถอนคืนออกเนาะ
เออ
โดย
เบิ่งให้เจ้าเป็นเลือดจางเนาะ
โดย
อืมขาดเลือด ถ้าคันอยู่ด้นๆแบบซี้แบบอันแดดแน่นี่วินหัวขึ้นโลกก็เบิ่งเจ้าอีกเนาะเรียกว่าก้มปุ๊บจังซี้อยากวินหัวเนาะ
โดย
แม่นๆ
อืม เพิ่นขาดเลือดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใต้ต้นนำเพิ่นเนาะ
อ่า
ผัดเอาผัวมาผัดผัวก็บ่สนใจปานใดนะก็ตัดสินใจเดินทางออกมาเลยซะ
แม่น
อืม ก็เลย
ก็ถือว่ายอมเสียเงินที่
หยัง
ยอมเสียเงินให้
ทางผัวเออเลยบ่เข้าใจเนาะทางผัวก็ยอมเสียเงินให้ทางผัวก็เลย14ล้านก็เลยฮุบเครื่องฮุบของมาน่ะเลย
ผัวแม่น <laughs> เอามาเบิดแล้วบ่เครื่องเจ้า
เอามาหมดแล้ว
เออ
เอามาพอได้เนาะ <laughs> สิจงไว้เฮ็ดหยังแล้วบ่มีเยื่อใยหยังกันเลย
โดย
หรือว่าเพิ่นก็คิดฮอดเจ้าอยู่บ่เพิ่นมาบ่ยากก็บ่ได้โทรมาเลยบ่
อื
เออ
ม
เพิ่นก็คือสิบ่คิดฮอดดอกเนาะ
โดย
ผัวก็บ่ได้ติดต่อมาเลย
แบบ ตอนที่เจ้าไปอยู่นำเพิ่นนั่น
บ่
อืม
เด้ซะแบบ เพิ่นก็แบบเอ็นดูอิหยังแพงเราอยู่บ่
เพิ่นก็เว้า แบบธรรมดา
อืม
เออ
บัดพอแบบรู้ว่าเราเจ็บเป็นตอนไปเข้าเลือดนี่ก็เพิ่นก็เปลี่ยนไป
เออ
เออเพิ่น
ย้านเสียเงินเสียคำนำบ่เนาะ
น่าสิแม่นแบบเพิ่นก็ไปเว้าอั่นลูกไผผู้อื่นนะแบบคือว่าบ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นแบบลูกไผตัวเองคือว่ามีแต่เจ็บมีแต่เป็น
เออเขาสิอยากเป็นเนาะ
เอ้าเนาะคนเราบ่คือกันเนาะสร้างเว้า
โดย
เออเฮาลูกไผเฮาก็อยากรวยคือกันเฮาบ่รวย <laughs> เออคันว่าเป็นซั่นมันก็บ่ถูกต้องเด้อเฮ้ยเนาะ
อืม แม่น <laughs> แม่น
อืม อย่างบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ความเจ็บความเป็นเราก็ บ่อยากไล่แหละเนาะสาวทอง บ่อยากถือมาอีกพู้นแหละ
บ่อยากได้บ่อยากได้บ่อยากไล่
<laughs>
อืม <laughs> เนาะบ่อยากได้เด้อเฮ้ยได้มาเฮ็ดหยังความเจ็บความเป็นเนาะ
โดย
อืมคันแนวหั้งแนวมีสิอยากได้อยู่ดอก
เออ เพราะว่าแต่ละคนก็บ่คือกัน
แม่นอยู่
บางคนก็แข็งแรงดีเนาะ
โดย
เอาไปเจอลูกไผเจ้าผัด ลูกอันทุกข์ซะเฮาผัดรวยซะเจ้าผัดสิว่าเอ้าเออสิมาตีเฮาอีกอันนั้นก็แนวใดก็บ่ดีคันบ่ถูกใจเพิ่นน่ะ
สิมาติอีกแล้วนี่ เออ
เนาะ เจ้าก็เลยอย่าซะว่าซั่นติเจ้าก็เลยสิเริ่มต้น
โดย
เออ
ใหม่เดี๋ยวนี้
โดย
เริ่มต้นใหม่
ขอแต่คนแบบเข้าใจในชีวิตเราแล้วก็รักแพงเราเนาะบ่แม่นสิว่าเราเจ็บเราเป็นแหละอ้าวมึงเป็นแล้วก็นอนอยู่ในหั้นซะกูบ่สนใจเนาะบ่เอา
โดย
<laughs>
เนาะ
โดยว้าว
ยากลำบากอีก
อือผ่านมาเลย แบบนั้นเนาะ เนาะสาวบัวเนาะ
แม่น
สาวบัวช่วยกับน้องเพิ่น
<laughs>
มีแต่เฮาก็จะให้กำลังใจทั้งน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
เป็นกำลังใจให้หายไวๆปกติเนาะ <laughs> เฮาก็ขออันขอบใจที่ทางน้องเพิ่นได้มาโอ้มาลมนำอ่ะสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายดี
โดยสบาย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็แวะมาเยี่ยมยามทางน้องพันธุ์เพิ่นเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งหนึงก็คือเห็นทางน้องเพิ่นได้ผูกแขนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่งงานใหม่ๆมาฮู้อีกที เทื่อหนึง ก็ได้ยินข่าวว่าทางน้องเพิ่นเลิกกันเนาะ ก็ย้อนเหตุผลที่เจ็บเป็นนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ ยามเจ็บยามเป็นก็คือเฮานี่กลับมาหาทางครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องพ่อแม่เฮาได้เนาะถ้าเพิ่นบ่เบิ่งบ่แยงเฮาก็พี่แหละมาเฮือนซานเฮา จังใดทางพ่อแม่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงคือเก่า จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเนาะสู้ๆต่อไป เป็นกำลังใจให้ จังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจ ถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี